รองเฉลิมเกียรติจี้ตำรวจชุดสอบสวนเร่งติดตามคนร้ายจี้ชิงทองหนักกว่าสองร้อยบาทย่านพระรามสี่เผยเบาะแสยังหลบหนีอยู่ในกรุงเทพ ซาลาเปาทอดสูตรโบราณที่จังหวัดอ่างทองกรอบนอกนุ่มในขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามานานนับยี่สิบปีติดตามได้ในมือทำรวย ช่วงเป็นปากเป็นเสียงชาวเชียงใหม่สุดทนปัญหานกพิราบชี้แก้ยังไงก็ไม่จบเพราะมีการลักลอบขายอาหารนกให้นักท่องเที่ยว ชนทุกข่าวเจาะลึกทุกประเด็นกับพงศธร ลอตระกูลและกนกนวลจรัสกุลโฮงในนิวข่าวเย็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่นิวข่าวเย็นนะครับยังอยู่กับเราสองคนผมพงศธร ลอตระกูลครับ
และกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ
อ่ะหลังจากรับฟังการประชันนโยบายไปแล้วในช่วงนี้กลับมาชมข่าวกันต่อเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดด้วยนะครับก่อนอื่นถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเคยขึ้นแท็กซี่
อืม ค่ะ อืม
แพงที่สุดเนี่ยกี่บาท
ค่ะ
ถ้าสมมติระบุพื้นที่อายังจากหมอชิดจะไปรังสิตอย่างเงี้ย
เออ
มีใครเคยนั่งแล้วกดมิเตอร์เนี่ยราคาเท่าไหร่
บอกมาประมาณประมาณก็ได้เป็นตัวเลขกลมๆมา
เออ
เพราะว่าล่าสุดบอกว่ามีสองหนุ่มจากสงขลาขึ้นมากรุงเทพ
ครับ อืม
นั่งรถแท็กซี่จากหมอชิดไปรังสิตราคา
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
โอ้โห
แพงแบบนี้เลย
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เห็นบอกว่าโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้ที่ไปเก็บค่าแท็กซี่มหาโหดเนี่ยเข้าพบกับตำรวจแล้วจะโดนข้อหาอะไรบ้างเนี่ยมาติดตามกันนะฮะท่านผู้ชมสามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เช่นเดิมผ่านทางหน้าจอที่หมายเลข
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้าห้าแปดแปดแปด นะครับ
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางคือทาง Facebook Live นะคะ เสิร์ชคำว่า นิว สิบแปด ได้เลยค่ะ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ
เอาล่ะเริ่มต้นนิวข่าวเย็นของเรานะครับกันที่หลังจากที่มีคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนไปปล้นร้านทองแห่งหนึ่งนะครับในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านพระรามสี่ได้ทองไปเนี่ยน้ำหนักกว่าสองร้อยบาทมูลค่าเกือบสี่ล้านบาทเลยนะฮะล่าสุดเรื่องนี้ทางท่านรองเฉลิมเกียรติลงพื้นที่แล้วก็คาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับประชุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายจี้ชิงทองคำน้ำหนักรวมกว่าสองร้อยบาทไปจากร้านทองในห้างสรรพสินค้าย่านพระรามสี่ท่านเฉลิมเกียรติก็เปิดเผยนะครับหลังการประชุมบอกว่าจากการตรวจสอบคาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียวแล้วก็เชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายตามเส้นทางหลบหนีแล้ว ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพบรถจักรยานยนต์รับจ้างช่วยคนร้ายในการหลบหนีท่านก็บอกว่าจากการตรวจสอบไม่พบว่าวินรถจักรยานยนต์มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดโดยคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนที่เตรียมมาเองในการหลบหนีนะครับคาดว่าจะสามารถจับกุมได้เร็วๆนี้ครับ
มาดูเรื่องของรถแท็กซี่กันบ้างค่ะแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะแต่ว่าแท็กซี่ที่ไม่มีก็มีเหมือนกันแหละค่ะที่ไม่ดีแบบนี้ก็ต้องออกมาเตือนกันเพราะว่ามีสองหนุ่มสงขลาเขาจะขึ้นมาสอบที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยเขาก็ไปลงที่หมอชิดจะเรียกรถแท็กซี่เนี่ยไปที่แถวรังสิต
ใช่ อืม ครับ อืม ครับ อ่า
รถแท็กซี่ก็บอกจะไปไหมล่ะแบบราคาเหมา หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เออ
คือบอกแบบนี้
คือตอนแรกเขาบอกว่าเก้าร้อยบาท
น้อง เออ
แต่น้องเข้ามากันสองคน
ค่ะ
พอถึงปลายทางปุ๊บนะฮะน้องเขาเพิ่งเคยมากรุงเทพครั้งแรกละมั้งก็เลยไม่รู้ว่าเขาคิดค่าโดยสารกันยังไง
เออ ค่ะ
พอแท็กซี่บอกว่าเก้าร้อยบาทน้องสองคนเนี่ยเขาคิดว่าหัวละเก้าร้อย
ก็เลยจ่ายไปคนละเก้าร้อย สองคนก็
อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ครับ
จ่ายให้กับพี่แท็กซี่ไปพี่แท็กซี่เขาบอกเขาไม่ได้โกงนะแต่ว่าน้องอ่ะให้เงินเกินมาเอง
เออ โอ้โห
แล้วเงินที่เกินมาเนี่ยเขาจะไปรักษาพ่อเพราะพ่อก็ป่วยอยู่ด้วย
เออ อ๋ออ้างว่ารักษาพ่อ
อ๋อมาบอกกับตำรวจแบบนี้แหละค่ะแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายประจันสิงขอนอายุหกสิบสามปีมาพร้อมกับนายสุภโชคสิงขอนอายุสามสิบหกปีสองคนนี้เขาเป็นพ่อลูกกันค่ะแต่ว่าคนขับรถแท็กซี่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลูกเจ้าของรถเนี่ยเป็นพ่อ
อืม อืม อา อ๋อ
วันนี้ก็เดินทางมาทั้งคู่เลยค่ะเมื่อมาเข้าพบกับพันตำรวจโทกวีช่วยสร้างสารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตกรณีที่ไปโกงค่าโดยสารนะคะน้องชยางกูลดำโออายุสิบแปดปีแล้วก็น้องรัชชานนท์นุ่นแก้วอายุสิบแปดปีชาวสงขลาอย่างที่บอกค่ะน้องมาจากกรุงเทพน้องมาจากสงขลาเพื่อจะมากรุงเทพ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็มีคนเห็นเรื่องราวก็เลยไปโพสต์เรื่องราวนี้ล่ะค่ะโดยนายสุภโชคนะคะก็เป็นลูกชายของนายประจันแล้วก็เป็นคนขับรถแท็กซี่เขาบอกแบบนี้บอกว่าขณะที่รอผู้โดยสารอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดก็มีเด็กสองคนเนี่ยมาเรียกบอกว่าให้ไปส่งที่รังสิตตัวเองก็เลยคิดค่าโดยสารไปบอกว่าน้องไปไหมแต่ว่าไปแบบเหมาจ่ายนะเก้าร้อยบาทน้องสองคนเขาก็ตบปากรับคำละค่ะแล้วพอมาถึงที่ที่รังสิตเนี่ยเขาก็จ่ายมา
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อืม
น้องเขาก็ไม่รู้ว่าเก้าร้อยบาทที่ว่าเนี่ยคือรวมสองคนด้วยแต่น้องเขาก็ให้ไปคนละเก้าร้อยบาทนะคะ
ครับ เออ
คนขับรถเขาก็บอกว่าเอาเห็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทเขาก็เก็บเงินมา
เออ คือลำพังแค่โขกค่าโดยสารเขาเนี่ยจากหมอชิดไปรังสิตเก้าร้อยบาท เชื่อว่าต่อให้รถติดแค่ไหนอะยังไงก็ไม่ถึงนะฮะเก้าร้อยบาทแต่พอน้องเขาจ่ายมา
เออแพงแล้ว
หนึ่งพันแปดร้อย กลับไม่มีการทักท้วงด้วยเก็บไปเลย
ค่ะ นี่
หนึ่งพันแปดร้อยโอ้โห
เออแล้วพอเก็บมาก็บอกว่าเงินจำนวนนี้ที่เก็บมามันมีความหมายนะเพราะว่าจะไปรักษาพ่อที่ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม ครับ
ตัวเองก็เลยไม่ได้ทักท้วงอะไรก็เลยเก็บเงินเอาไว้ค่ะแล้วก็บอกว่าโอ้โหไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแบบนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าญาติของทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมาแจ้งความจนกลายเป็นข่าวแบบนี้
อืม
สุดท้ายก็ต้องขอโทษทุกคนโดยเฉพาะพ่อเนี่ยที่ต้องเดินทางมาโรงพักด้วยอย่างที่บอกไปพ่อเขาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะเดินก็ไม่ค่อยถนัด
ครับ อืม
และลูกชายก็บอกว่าก็สงสารพ่อที่เดินทางมาโรงพัก แล้วตอนนี้ก็มีคนโพสต์ต่อว่าพ่ออีกจำนวนมากเลยค่ะ
เออ ก็คือรถแท็กซี่คันนี้จริงๆเป็นของพ่อแต่ลูกเนี่ยเอาไปขับนะฮะ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยไปเก็บเงินเขา
ค่ะ
พันแปดร้อย น่ะไม่กดมิเตอร์ด้วย
เออ
เรื่องนี้ทางเจ้าของรถตัวจริงคือนายประจันผู้เป็นพ่อเนี่ยก็บอกนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้อซี่ขวาอ่อนแรงมาสองปีแล้วนะฮะ จึงให้ลูกชายขับรถแท็กซี่แทน เพราะลูกชายมีใบขับขี่และใบอนุญาตถูกต้อง แต่พอทราบข่าวที่เกิดขึ้นก็รู้สึกเสียใจ จึงต้องขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยขณะที่ทางพันตำรวจโทกวีช่วยสร้างสารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะครับ ท่านก็บอกว่าประสานขอเลขที่บัญชีกับทางผู้เสียหายแล้วคือน้องทั้งสองคน เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุต้องการจะคืนเงินให้ ส่วนกรณีที่นายสุภโชคคนขับรถเนี่ยไปเรียกค่าโดยสารเกินราคา และไม่กดมิเตอร์อันนี้มีความผิดนะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุก็คือขับรถสาธารณะในระหว่างใบอนุญาตหมดอายุ โทษปรับอัตราสูงสุด สองพัน บาท และไม่ใช้มาตรมิเตอร์ปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท ส่วนเจ้าของรถตัวจริงก็คือผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาด้วยฐานเป็นผู้ประกอบการรถสาธารณะให้เช่า แต่ไม่ส่งประวัติของผู้ที่ขับขี่แก่กรมการขนส่งทางบก มีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท หลังจากเสียค่าปรับแล้วนะครับนายสุภโชคเนี่ยก็จะต้องไปเข้ารับการอบรมเป็นจำนวน สาม ชั่วโมง แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ลงบันทึกประวัติเอาไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่ามีการทำความผิดอีกครั้งที่สอง จะพักใช้ใบอนุญาตไม่เกิน สาม เดือน ครั้งที่สาม พักอีกไม่เกิน หก เดือน และถ้าพบการกระทำความผิดอีกจะเพิกถอนการใช้ใบอนุญาตไปเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอมีเรื่องแบบนี้เอง ตำรวจเขาก็ประสานไปยังสน.บางซื่อนะคะ เพื่อให้ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุว่ายังมีกลุ่มที่เป็นแก๊งเรียกค่าโดยสารเกินราคาแบบนี้อีกหรือไม่
อืม
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดผู้โดยสารเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องทั้งสองคนค่ะ
ครับ อ่ะ
นี่แหละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่งไปได้ไกลเลยนะ
อืม
กรุงเทพเชียงใหม่ยังนั่งไปได้เลยอ่ะ
ครับ <laughs> นั่นน่ะสิต้อง พันแปดร้อย
อ๋อ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
คราวนี้มาดูเรื่องของอากาศร้อนกันหน่อยนะฮะ เราอยู่บ้านอยู่ในออฟฟิศสำนักงานเนี่ยก็ว่าร้อนแล้ว แต่พอไปดูนะฮะความเป็นอยู่ของแคมป์คนงานก่อสร้างที่เขาสร้างบ้านพักขึ้นมาด้วยการมุงสังกะสีทั้งหลังเนี่ย
ค่ะ อืม
ร้อนหนักกว่าเป็นเท่าตัวนะฮะ เพราะมันโอ้โหต้องบอกว่ากลางวันนี่อบอ้าวมากๆนะฮะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้บอกว่าพื้นที่ตอนบนของประเทศภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนถึงร้อนมากในช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
สาม สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทีมข่าว นิวสิบแปด ของเรานะครับก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจแคมป์พักคนงานก่อสร้างย่านศรีนครินทร์ตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็ปลูกด้วยสังกะสีทั้งหลังทำให้ที่พักอาศัยไม่สามารถป้องกันความร้อนได้เอาง่ายๆคือกลางวันเนี่ยไม่ต้องเข้าไปอยู่เลย
ค่ะ
ร้อนมากนะฮะ ช่วงกลางวันอุณหภูมิที่พักจะสูงกว่าปกตินะฮะต้องเปิดพัดลมเพื่อคลายร้อนบางคนเนี่ยอาบน้ำบ่อยเลยนะฮะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายมากที่สุดครับ
อืม นี่แหละค่ะและทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปก็เลยใช้แอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือไปวัดดูเลยว่าอุณหภูมิเนี่ยมันสูงเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
วัดได้อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
โอ้โห
นี่แดดร้อนแบบนี้ต้องทำงานหนักด้วยละค่ะแล้วหนึ่งในผู้อยู่อาศัยก็คือคุณพี่สมคิดทองสุขเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าช่วงที่อากาศร้อนมากยิ่งช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายเนี่ยจะร้อนกว่าปกติ
ครับ อืม
ทางแก้ก็คือจะเปิดพัดลมแล้วก็อาบน้ำวันละ
ครับ
สองถึงสาม รอบดื่มน้ำเย็นหรือว่าทาแป้งเย็นเพื่อจะคลายความร้อนค่ะ
เออ อีกหนึ่งท่านครับคุณบังออนศรีจันอินก็บอกว่ากลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่ร้อนมากๆตนเองต้องออกไปทำงานด้านนอกด้วยส่วนใหญ่จะคลายความร้อนด้วยการอาบน้ำแล้วก็เปิดพัดลมแบบนี้ส่วนช่วงกลางคืนความร้อนก็จะทุเลาเบาบางลงบ้างเอาไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างอะ
ร้อนมากครับ
อืมตั้งแต่ช่วงเช้าเลยใช่ไหมฮะเป็นไงบ้าง
ใช่ฮะ ก็อาบน้ำ บ่อยๆครับ แล้วก็เปิดพัดลมช่วย ก็ พอประทังแล้วครับกลางคืนไม่ค่อยร้อนหรอกครับ ไม่ได้อยู่ฮะ
กลางวันแต่ว่าต้องทำงาน
ออกออกไปข้างนอก
อ๋อ
ทำงานข้างนอกกัน อย่างนี้ก็ทำงานกันที่โล่งๆเนี้ยผมก็ไปเติมน้ำมัน
อืม อากาศร้อนไหมฮะ
ร้อนมากเลยค่ะ
อืมเราคลายร้อนยังไงบ้างอะ
อ๋อ ก็อาบน้ำ
อาบน้ำบ่อยแค่ไหน
วันละสองครั้งอะ เพราะว่าต้องทำงานด้วยไง ร้อนแบบ เหมือนอยู่ในตู้อบเลยอะ
อืม
ร้อนมาก ๆ เลย
ทั้ง
กลางคืนก็เบาหน่อย
เบาหน่อย
แต่กลางวันนี้ร้อน ร้อนจัดเลย
บางทีเปิดพัดลมอ่ะ
ค่ะ
พัดลมยังร้อนเลยอ่ะ
เป็นไอร้อนออกมา นี่ก็เห็นใจพี่ๆเขานะทำงานกลางแดดแบบนี้
เออ ครับ
พี่เขาบอกว่ามันไม่มีทางเลือกอ่ะก็ต้องหาทางรอดเอา
อืม ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
อืมนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แต่กรุงเทพมหานคร พื้นที่ภาคอีสานเองก็ได้รับผลกระทบเรื่องของอากาศร้อน แล้วก็ภัยแล้งด้วยนะคะ อย่างที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้น้ำไม่ไหลมาสามวันแล้วเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านกันแล้วค่ะ นำโดยคุณสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพลตรีสมชายคันพาฉายนะคะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ในอำเภอหนองเรือ และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอนแก่น นำรถบรรทุกน้ำรวมกว่า ห้าหมื่น ลิตรค่ะ ออกแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวบ้านหนองหอย สองร้อยสามสิบ หลังคาเรือน ประชากรรวมกว่า หนึ่งพัน คน เขาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยไม่ไหลมา สาม วันนะคะ เรื่องนี้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าทางจังหวัดได้วางแผนรับมือภัยแล้งมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าปริมาณฝนเนี่ยมันตกลงมาน้อย ทำให้แหล่งน้ำในหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะลดปริมาณลงอย่างมากด้วยค่ะ
กรณีหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำก็แจ้งที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เลยนะครับแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะประสานหน่วยที่มีรถ อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับถ้ากรณีอบตหรือเทศบาลเขามีรถก็เอารถมาเลยมีหนังสือฉบับเดียวครับจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยขาดแคลนแล้ว เขาก็จะเอารถไปเติมนะครับทางอบตก็บริการรถแล้วก็คนขับรถแล้วก็น้ำมัน ก็ไปบริการถ้าจุดไหนไม่มีเรามีรถทหารซึ่งวางกำลังพลวางจุดบริการไว้อยู่แล้วโดยมีท่านนายอำเภอเนี่ยจะเป็นผู้บัญชาการใหญ่ในพื้นที่ นะครับในส่วนจังหวัดเองก็จะ
ซึ่งตอนนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เร่งประสานไปยังประปาภูมิภาคให้งดเก็บค่าน้ำประปาในหน่วยงานต่างๆแล้วก็นำน้ำเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับประชาชนพร้อมทั้งประสานไปยังหน่วยงานทหารเพื่อให้ช่วยนำรถบรรทุกน้ำเข้ามาช่วยกันอีกทางนึงค่ะ
อืม ส่วนที่สตูลตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการซักซ้อมแผนเพื่อป้องกันสึนามิที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อลดความสูญเสีย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการหรือว่าภัยสึนามินะครับที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยจากสึนามิที่อาจเกิดขึ้นลดความสูญเสียและความเข้าใจในการทำงานหากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นจริงนะครับได้จำลองสถานการณ์เกิดแผ่นดินไหวในทะเลบริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์ประเทศอินเดียขนาด แปดจุดศูนย์ ซึ่งได้รับการยืนยันจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับว่าจะเกิดสึนามิเข้าสู่ประเทศไทยโดยหลังเกิดเหตุการณ์จังหวัดสตูลจะจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์รวมทั้งการอพยพประชาชนไปยังที่ปลอดภัยโดยมีผู้อพยพในครั้งนี้ประมาณ สามร้อย คนมีผู้บาดเจ็บ สิบห้า คนและเสียชีวิต สอง คนนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่ของทุกฝ่ายจะนำผลที่ได้ไปประมวลเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของแต่ละฝ่ายให้เกิดความสมบูรณ์โดยมั่นใจว่าจะสามารถอพยพประชาชนเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงได้อย่างทันท่วงทีครับ
นี่ค่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องมาซ้อมแผนอพยพแบบนี้
อืม
แล้วก็ทำไมถึงต้องระวังเรื่องของคลื่นยักษ์สึนามินะคะเรื่องนี้มีที่มาที่ไปเพราะว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้ก็ต้องระวังกันละค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวในช่วงหน้าแล้งนี้ด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณสมิทธธรรมสาโรจน์ประธานมูลนิธิเตือนภัยพิบัติแห่งชาติบอกว่าสภาพอากาศปีนี้จะร้อนมากแล้วก็ร้อนนานภัยแล้งก็จะมากกว่าทุกปีค่ะเพราะว่าเกิดปรากฏการณ์ความชื้นจากขั้วโลกเหนือไม่ลงมาซึ่งทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบกันหมดนะคะเพราะว่าจะเกิดจากสภาวะเอลนิโญปานกลางไม่ใช่ประเทศไทยจะแล้งเพียงประเทศเดียวเท่านั้นแต่ว่าจะเกิดขึ้นทั่วทั้งแถบเอเชียค่ะดังนั้นประชาชนจึงควรใช้น้ำอย่างระมัดระวังงดการเพาะปลูกเพราะว่าจะเจอกับสภาวะขาดน้ำเพาะปลูกได้ค่ะส่วนเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะก็มีสาเหตุมาจากรอยแยกรอยเลื่อนของแผ่นดินที่พาดผ่านจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยจับตาดูด้วยเพราะว่าช่วงที่แล้งมากๆแบบนี้แผ่นดินก็จะหดตัวค่ะแล้วก็จะขยายตัวซ้ำรอยร้าวต่างๆดังนั้นเลยจึงไม่ควรก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มีการลงทุนสูงบนรอยเลื่อนเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นได้ค่ะ
ครับ อืม ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักนะครับเมื่อชาวบ้านไปพบเห็นฝูงกระทิง
อืม ค่ะ
โอ้โหมาหลายตัวเลยนะฮะจะมีกระทิงหนุ่มตัวหนึ่งเนี่ยมีตัวเนี้ยไม่กลัวใครเลยอะนะฮะเดินย่องย่องเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม เออค่ะ โอ้โฮ นี่เจอหมาด้วยเออ
สุนัขไปเล่นก็ไม่กลัวคนเดินไปหาก็ไม่กลัวเป็นภาพที่หลายคนไม่ค่อยเห็นนักนะครับ ทางคุณบริพัตรสุนทรผู้ประสานงานกลุ่มอนุรักษ์เขาแผงม้าบันทึกภาพเหตุการณ์เนี่ยฮะกระทิงหนุ่มตัวใหญ่เลยหนักประมาณหนึ่งตันเดินหากินในป่าไผ่สวนลุงโชคใกล้หมู่บ้านคลองทุเรียนนะครับหมู่หกตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งกระทิงตัวนี้เนี่ยไม่มีอาการตื่นกลัวผู้คนเลยหรือสุนัขที่วิ่งเข้าไปเนี่ยไปเห่าใส่
ค่ะ
ไปไล่ระยะประชิดเนี่ยก็ไม่กลัวแต่กระทิงตัวนี้ยังคงเดินหากินอย่างอารมณ์ดีถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากนะครับ
อืม
ไปถามชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็บอกว่ากระทิงหนุ่มตัวนี้มีชื่อนะฮะชื่อว่าเจ้าทองดี ทองดีเป็นกระทิงป่าอายุเจ็ดปีครับอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์เลยร่างกายกำยำอ้วนท้วนสมบูรณ์ปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเจ้าทองดีจะหากินบนเขาแผงม้าเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ
นี่แหละค่ะ โอ้โฮ คนไปดูใกล้ๆด้วยนะ ก็ยังไม่กลัวไม่หลบด้วยเนี่ยแหละค่ะแต่ว่านอกจากเจ้าทองดีแล้วยังมีฝูงกระทิงอีกกว่า
เออ ครับ
สามร้อย ตัว เขาก็ออกหากินบนเนินเขาสูงลาดชัน ซึ่งก็จะพบในระยะไกลประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร อันนี้จะต้องส่องกล้องดูหน่อยละค่ะแต่ว่าสำหรับเจ้าทองดีแล้วไม่ต้องส่องกล้องเลย
ครับ
คือมาใกล้ๆแบบนี้
อืม
เพราะว่าชาวบ้านบอกเจ้าทองดีเนี่ยเขาชอบอยู่แบบสันโดษ
โอ้ ครับ
จะไม่อยู่กับฝูงเนี่ยแหละค่ะ มักจะแยกออกมา แล้วก็แอบเดินเข้ามาที่หมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง
อืม
เพราะว่ามันไม่กลัวคน เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าก็ต้องตามกลับเข้าป่าอยู่เป็นประจำเลยค่ะ
อ๋อ แหม่แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็เอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้นะเราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเกิดเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา
เออ ค่ะ
วิ่งเข้าใส่เราหรือแม้แต่บ้านไหนมีเด็กเนี่ยแล้วชะล่าใจเห็นว่าเจ้าทองดีเนี่ยไม่ทำอันตรายเนี่ยเห็นไหมมีเด็กด้วยอ่ะ
อืมโอ้โฮ ตัวเล็กนิดเดียว
เออกลัวเด็กจะเดินเข้าไปหาแล้วถ้าเขาเกิดทำร้ายขึ้นมาเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวอีกต้องคอยดูแลกันด้วยนะครับชาวบ้านก็คาดกันว่าช่วงนี้อากาศร้อนเพราะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งกระทิงเหล่านี้เนี่ยก็เลยลงมาหากินหญ้าแล้วก็น้ำใกล้ชุมชนก็เลยอยากฝากเตือนประชาชนถ้าพบเจออย่าไปทำร้ายกระทิงเหล่านี้ขอให้อยู่ห่างๆอย่าเข้าใกล้ในระยะประชิดโดยเด็ดขาดเพราะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าจะพาไปดูช่วงมือทำรัวและทุกทุกทิศทั่วไทยกันแล้ววันนี้ก็มีของเด็ดด้วยเป็นซาลาเปาทอดแบบโบราณ
ครับ อืม
จะน่ากินขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
อืม ครับ